อย่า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 ไม่รู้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  ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันมามันมาไม่ไม่ไม่ สวัสดีครับตอนนี้กลับมาอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Doors นะครับผมกลับมาอยู่ใน map เดิม <laughs> ไม่ต้องสงสัยทำไมกูลงสองคลิปติดเลยคือผมผมแบบอยากให้มันจบจบไปเลยเว้ยกูจะถึงห้องที่หนึ่งร้อยอยู่แล้วอะคือผมไปดูมาผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีแค่ร้อยห้องปะน่าจะร้อยห้องมั้งก็คิดว่าเอ้ยถึงหนึ่งร้อยไปเลยจบจบดิ <laughs> กูจะได้ไปเล่นเกมอื่นแล้วนะโอเคนะแล้วคือตอนนี้แม่งมีคนแย่งที่นั่งไปหมดแล้วกูไม่มีที่นั่ง <laughs> แม่งแย่งที่นั่งกูอ่ะโอ้โหโคตรเซ็งเลยออกไปสิ <laughs> โอเคนะผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปดูกันว่าคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแต่ผมเชื่อว่าผมต้องถึงห้องที่หนึ่งร้อยนะเอาสิกูไม่ถึงหนึ่งร้อยกูไม่เลิก <laughs> โอเคแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปดูกันเลยไปเลยห้องที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้ว กล่องที่หนึ่งจะโอเคกูไม่เปิดแล้ว <laughs> มึงเปิดไปเลยมึงเปิดไปเลยกูไม่เปิดแล้วแย่งกันดีนักไปเลยกูไปกูรันรันวงการกูร่อนเอวแล้ว <laughs> กูร่อนเอวกูร่อนเอวไปห้องที่สี่แล้วนะไปแล้วนะ ไหนซ้ายหรือขวาซ้ายจ้ะหันหน้าถูกแล้วอุ๊ยแปะแอบเปิดก่อนไม่มีไม่มีเลยอยากจะได้ไฟแช็กสักหนึ่งอันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กูในการเล่นเลยนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กูในการเล่นได้เลยนะโอเคอันนี้ต้องลงไปเปิดคันโยกนะห้องที่สิบโอเคไฟกระพริบกูจองตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ของกูมาหรือยัง มายัง มาแล้ว <laughs> ลาก่อนเพื่อนเจอกัน <laughs> ตายตายตายหนึ่งกูว่าแล้ว <laughs> ตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวหาตู้ไม่เจอ <laughs> เออเปิดกล่องเปิดกล่องอะไรเช็คดูเผื่อมีอะไรดีๆอู้ทองตัง ตังใครไม่เอาก็บ้าแล้วพี่ มีกุญแจไหมเสียงเงียบขนาดนี้แปลว่าไม่มีจ้าปกติจะมีเสียงนะมันจะดังวีโอเคไฟแช็กกูจะครึ่งหลอดแล้วกูยังไม่ทันเจออะไรเลยนี่เจอแล้วนี่พวกมึงไม่ทำอะไรเลยกูทำให้นะ <laughs> กูทำให้นะกูแทบจะป้อนปากอยู่แล้วมามาดูห้องที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนะเพื่อนนะไฟกระพริบกูจองนะ ห้ามแย่งกูจองละ <laughs> เดี๋ยวแม่งแย่งเดี๋ยวแม่งแย่งกูเดี๋ยวแม่งแย่งกูทำไงกูเข้าก่อนเลย เพื่อนไอชุดดำระวังตายนะไปแล้วลันไปแล้วตายไหมดูศพหน่อยดิ ตายหรือเปล่ามึงตายหรือเปล่าฮะ ที่ไหนวะอุ้ยไม่ตายโอเคไม่ตายไม่ตายโอเคเพื่อนอยู่ครบเริ่มมีตาพวกมึงต้องได้วิ่งกันแล้วแหละ อุ้ยอย่านะ ไฟกระพริบใช่หรือเปล่าหรือมันแค่กระพริบพอตาขึ้นน่าจะตาขึ้นเฉยๆว่าห้องนี้ได้วิ่งแน่นอนเพื่อนมา เพื่อนมา รอเพื่อนก่อนพวกมึงเออมึงมึงรอเพื่อนก่อนได้ไหมรอเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้โหรีบจังเลยแล้วเพื่อนนะเพื่อนยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> เพื่อนยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยชิบหายแล้ว เพื่อนจะไปทันไหมเนี่ย โอ้ย เพื่อนมันจะถูกวางมาข้างหน้าปะวะกูก็ไม่รู้ด้วยสิกูก็ไม่รู้ด้วยโอ้โหทำไมทางซิกแซกจังวะทางซิกแซกไปนะบางทีอ่ะ <laughs> บางทีทางซิกแซกอุ้ยซ้ายขวาซ้าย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 กูจะห้ามตายกูต้องห้ามตายกูต้องทำได้กูต้องห้ามโดนมือตบขวาซ้าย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 ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง หลังสี่สิบสี่สิบแล้วว้ายหลบไฟหลบให้ดีห้ามโดนไม่แต่ปลายห้ามโดนไม่แต่ปลายหลบทางนี้โอ้โอ้โหกูชำนาญการเป็นพิเศษ สรุปไอ้ไอ้ไอ้ชุดดำแตกไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมเนี่ยไอ้ชุดดำแตกไปแล้วเนี่ยเหมือนจะแตกไปแล้ว <laughs> โอ้น่าสงสารเขานะครับ <laughs> ไอ้นี่มันไม่รออ่ะนี่ไงเจอแล้วโอเคมาอุ้ยไฟกระพริบเจอกันกูเข้าตู้แล้วลาก่อน ลาก่อนเพื่อนจ๋าเข้าตู้นะเข้าตู้นะ มันจะมาหรือเปล่า มาหรือเปล่าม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 าไปแล้วไปแล้วไปเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยอุ้ยต้องเข้าอีกปะเนี่ย มันจะวนมาอีกใช่ป่ะ วนมาอีก ไปเลยวนไปเลยโอ้โหแม่งวนกี่รอบวะเนี่ย มึงวนกี่รอบวะเนี่ยหมดยัง ไม่แล้วเข้าไอ้ โอ้โห วนกี่รอบเนี่ยหมดยัง อุ้ยเอากูผ่านด้วยเฮ้ยกูกูผ่านแล้วไอ้ตัวที่กูแพ้ไปเมื่อวานเฮ้ย กูผ่านแล้ว เฮ้ยแต่เพื่อนกูกลายเป็นศพไปแล้วโอ้ โอ้ไม่มีใครมาถึงด่านห้าสิบกับกูเลยหรือไอ้ที่ต้องมีกูเป็นคนเดียวตลอดเลยเป็นเพราะอะไรวะเออโคตรเซ็งเลยโอ้ยมาด้วยความรวดเร็วด้วยความรวดเร็ว ทำเวลาทำเวลา กูจะไม่ยืน ท่องเอาไว้ ท่องไว้กูจะไม่ยืนกูจะนั่ง กูจะไม่ยืนกูจะนั่งกูจะไม่ยืนกูจะนั่งเจอแล้วหนึ่งเล่มจัดไป โอ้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 อย่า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 หวังว่าจะไม่เห็นหวังว่าจะไม่เห็นเอ้ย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 จำผิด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  จำผิดจำผิดจำผิดแล้วจำผิดแล้วจำผิดแล้วไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โอ้ โอ้ ว้าว กูเกือบแล้วเปิดเปิดตู้ต่ำๆก็ได้วะเปิดตู้ต่ำๆเปิดตู้ต่ำๆเปิดตู้ต่ำๆเผื่อเจอตรงเจอตังเจออะไรหน่อยก็ดีอะ ไปแล้วอุ้ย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 ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอโอเคโอเคไอ้เหี้ยกูไต่อะไต่กระถางอะกูไต่กระถางอะฮะตัวกูมันไต่กระถางอะโธ่ อะไรวะ โธ่ไม่นะไปเลยพี่เปิดเลยกูเข้ามุดไปข้างในได้ไหม <laughs> ไม่เอาอย่าซนเลยเดี๋ยวกูไม่ตายขึ้นมาทำไง เดี๋ยวไม่ตายขึ้นมานะไปห้องสิบโอ้เย่โอ้เย่นี่กูหันแบบสามร้อยหกสิบองศาหันแบบสามร้อยหกสิบองศาไม่ตายด้วยกูเก่งมากโอ้โหมืดมืดตื่อเพื่อนตามแสงสว่างมากูมีไฟแช็กห้องที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดครับไปแล้วอุ้ยโอ้โหพ่อมึงมืดอะไรกันได้ขนาดนี้มืดอะไรได้ขนาดนี้อย่าสะพุดสะพิดห้ามห้ามห้ามเลยห้ามเลยไปด้วยเพื่อนอุ้ยเฮียพ่อมึงอยู่ไหนฮะ ใครปุ๊บไอ้เฮียไอ้คุมึงมาปีใส่กูได้ไงเนี่ยโอ้โห พาเตอร์ พาเตอร์ โอ้โหโคตรแย่เลย มึงมาทำงี้กับกูได้ไงกูอยู่ในท่ออ่ะใครจะไปมองเห็นมึงอ่ะกูเลือดเหลือน้อยมากตอนเนี้ยอุ้ยโอ้โห ขอฟัตเตอร์อีกหนึ่งอันได้ไหมกูจะไล่เปิดตู้ทั้งอันเลยโอเคเพื่อนเจอกุญแจแล้วได้ยินเสียงกุ๊บกิ๊บอยู่กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บก็มาห้องสามสิบห้ามาเพื่อนมาวิ่งกันเถอะ เรามาวิ่งกันเถอะ ผมเตรียมวิ่งกันนะ มือต้องพร้อมขาต้องพร้อมหัวสมองต้องมามา โอเค เฮ้ย เฮ้ยมาเลยวิ่ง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 มาเลยกูพร้อมแล้วสี่นั่งลุกขึ้นปุ๊บนั่งตรงนี้รอดแน่นอนลุกขึ้นวิ่งต่อวิ่งต่อเรามาดูกันซ้ายหรือขวาไอ้เหี้ยซ้ายขวาซ้ายจ้าซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายตรงนี้นั่งนั่งเสร็จปุ๊บยืนห้องที่สามสิบเก้าซ้ายจ้าซ้ายจ้าสี่สิบแล้วห้ามโดนมือห้ามโดนมือกูทำได้กูทำได้กูต้องบังคับได้ดีกูต้องบังคับได้ดีกว่าใครโอ้โหเก่งเก่งมากบอสเก่งมากไอ้บอส เก่งมากไอ้เกลือเก่งมากไอ้เกลือเพื่อนกูรอดไหมเนี่ย เพื่อนกูรอดไหมอุ้ยรอด เฮ้ย เก่งหาของก่อนขอยาขอยากูเปิดตู้ไม่ใช่อะไรกูอยากได้ยายากับไฟแช็กสองอย่างยากับไฟแช็กอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่งตอนนี้มันจะหมดทั้งสองอย่างแล้วไอ้เหี้ย <laughs> มันจะหมดทั้งสองอย่างแล้วโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่มีแต่มีตังค์ไม่เป็นไรโอเคโอเคตังค์อีกแล้วไอ้เหี้ยมีแต่ตังค์ <laughs> มีตังค์เฮ้ยนี่นี่กูเห็นนะกูเห็นนะ กูเห็นหนวดอันเครางามของมึงนะ <laughs> เหมือนด้านขวาว่าจะมีของนะไปเก็บสมุดเลยเนี่ยกูเห็นสมุดละกูเห็นสมุดชิ้นแรกแล้วโอ้กูเงียนหน้าเฉยเลยเมื่อกี้อุ้ยห้ามเดินห้ามเดินห้ามเดินเดินห้ามเดินสมุดชิ้นแรกของกูของกูของกูมึงแย่งกูเก็บไอ้เหี้ย <laughs> ฉลาดนักนะฉลาดนักนะเอาว่ะเพื่อนต่างคนต่างเก่งว่ะห้ามปีนของห้ามปีนของแน่นอนโอเคขอยาขอโอเคไม่มีไม่มีตัวห้ามเลยเลยเทอะทะขึ้นไปนะห้ามเลยนะโอเคเพื่อนเจออะไรป่ะโอ้โหมึงเจอไปสามเล่มแล้วเหรอไอ้เหี้ยเก่งจังวะ อุ้ยสี่แล้วสี่แล้วกูกลายเป็นคนที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> ห้ามห้ามปีนกระถางห้ามปีนกระถางเก็บเก็บเก็บอันนี้ก่อนโอเคมีลิ้นชักมียงมียาไหมไม่มีไม่มีสามสี่เก้าเก้าสามสี่เก้าเก้าหนึ่งเอาเอาเพื่อนเปิด <laughs> เพื่อนเปิดแล้วโอเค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 เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่เก่งว่ะเฮ้ยดีใจว่ะดีใจเจอเพื่อนเก่ง <laughs> ดีใจเจอเพื่อนเก่งว้าวเพื่อนเปิดประตูได้ยังยังโอเคเพื่อนยังหาไม่เจอเอ้ยเพื่อนเจอได้ยัง อ๋อยังไม่เจอโอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัวนี้ไอ้เหี้ยพ่อมึงแมงมุมไอ้เหี้ยเอ้ยขยันแดกเลือดกูจังเลยกูเห็นนะเมื่อกี้ <laughs> กูเห็นเป็นตัวเลยแมงมุมอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหเนี่ยอีกแล้วเอาอีกแล้ว แมงมุมแดกหน้ากูใส่ต้องมียาให้กูตลอดเลย เจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วเราทำได้เราทำได้ไอ้เหี้ยไฟกระพริบอีกแล้วมึงก็มาบ่อยไปนะ บ่อยไปนะ เฮ้ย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 มึงแย่งตู้กูอ่ะมึงแย่งตู้กูอ่ะไอ้มึงเดินมาเข้าตู้กูทำไมเนี่ยโอ้โห มึงนี่นะ มึงนี่นะกำจัดคู่แข่งเหรอเกินไปเปล่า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  เจ็ดสิบสามกระพริบอีกแล้วโอ้โหเนี่ยตู้หลายอันเลยอย่ามาแย่งกูนะขอเปิดนี่ก่อนโอเคแอบไป ไปเลยเชิญ ไปเลยไปเลยมาเยอะเหลือเกินมาเยอะเหลือเกินนะมึงอ่ะโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอเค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 เจอแล้ว <laughs> เจอแล้ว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 มันจะมาแล้ว มาเราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอดโอ้ไปแล้วขวา ขวามาขวาซ้ายขวาโอเคขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายไป ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายอันนี้ซ้ายโอเคซ้ายมาซ้ายมาขวาซ้าย ขวาโอเคดีนะมือไวดีนะมือไวขวาซ้ายซ้ายด้านหลัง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 โอเครอดเยี่ยมโอ้โหหลบมือหลบมือชิดด้านนี้ชิดด้านนี้ชิดด้านนี้ห้ามโดนไฟห้ามโดนไฟห้ามโดนไฟเลี้ยวเลี้ยวทางนี้โอเคไม่โดนไม่โดนรอดปลอดภัยโอ้โหชำนาญการเป็นพิเศษชำนาญการเป็นพิเศษหยิบตรงหยิบตังหยิบอะไรให้พร้อมหยิบตังหยิบตังอะไรให้พร้อมเพื่อนมาดูหน่อยสิ ไหนเพื่อน โอ้ยเพื่อนมาโอ้โหเก่งว่ะเพื่อนมียาด้วย เฮ้ย เพื่อนมียาโธ่กูไม่มีอะไรเลยอ่ะกูไม่มีอะไรเลยกูได้แต่หาพลาสเตอร์แปะหน้ากูไปเรื่อยๆโคตรแย่เลย เพื่อนกูเพื่อนกูไปไหนแล้วห้ามปุ๊ดปัดห้ามเด็ดขาดใครโดนไม่ใช่กูแน่นอนกูหาทั่วแล้วอุ้ยมาแล้ว มาแล้วกูได้ยิน ได้ยิน ไปเลยวนกี่รอบ วนกี่รอบ มายัง มายังแอบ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  เกือบแล้ววนวน วนไปเลยวนไปเลยวนไปเลยมายังมายังมายัง มายังหมดแล้วหมดแล้วจริงอะ หมดแล้วจริงอะ <laughs> จริงนะจริงๆนะตามเพื่อนตามเพื่อนอย่างเดียวตามเพื่อนอย่างเดียวตามเพื่อนอย่างเดียวตามเพื่อนตามเพื่อนนะตามเพื่อนนี่นี่นี่เห็นนะเห็นหน้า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 มึงนะมีอีกเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่า มีนี่เจอนะเจอนะอยู่นี่นี่นี่ มองก่อนมองก่อนมองก่อนเช็คเช็คไอ้เหี้ยมึงโอ้เจอแล้วโอ้โหเกือบต้องหันให้ตรงด้วยนะเห็นห่างห่างตาไม่ได้นะต้องหันให้ตรงต้องหันให้ตรงเช็คก่อนเช็คก่อนก่อนออกห้องเช็คก่อนโอเคห้องที่หนึ่งร้อยอยู่นี่ เฮ้ยเอ้าถึงหนึ่งร้อยแล้วไอ้เหี้ยเพิ่งสังเกต เฮ้ย ถึงแล้ว เอ้า เฮ้ยไม่เคยมาอุ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เอาเจอเจอตัวนี้อีกแล้วชิบหายแล้ว เจอนี่อีกแล้วอะ ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู เออ เออแล้วกูอะ แล้วกูอะไอ้ กูไม่เคยมาถึง คือผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปไงคือแบบว่าถ้าเกิดมันยาวเกินไปบางทีคนเขาดูก็ไม่จบนะโอเคนะโอเคไปห้องที่สี่ห้องที่สี่แล้วไป โอ้ เดี๋ยวกูจะ time skip ไปข้างหน้าเลยกัน โอเคตอนนี้ผมได้ทำการ time skip ไปเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยกูสา time skip มาไกลมากนะมึงอย่าทำร้ายร่างกายกูนะกูขอร้องให้กูได้เล่น <laughs> ให้กูได้เล่นเธอนะกูขอร้องละ กูขอร้องละที่รัก ขอเล่นหน่อยนะ <laughs> เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงแดกหน้ากูอีกแล้วไอ้เหี้ยแมงมุมนี่มึงทำกูขวัญหนีตลอดเลย โอ้ยใจหายใจความเนี่ยพัตเตอร์อีกแล้ว เจอแมงมุมต้องเจอพาร์เตอร์ โอ้โห โอ้หน้ากู โอ้ยขนลุกไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยกูจะร้องไห้นะทำไมกูต้องมาทรมานซ้ำๆอะไรแบบนี้ <laughs> กูแค่ผ่านๆไปจบๆไปไม่ได้เหรอวะโอ้โหให้กูได้มีชีวิตชีวาบ้างเถอะไปอุ้ยไอ้เหี้ยกูขอร้องล่ะ กูขอร้องล่ะ กูขอร้องล่ะกูขอร้องล่ะ ไม่เอาแบบนี้ดิไม่เอาแบบนี้ดิ ไม่เอาแบบนี้ดิ อุ้ยแบบนี้เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ กูขอร้อง ไอ้เหี้ย โอ้แบบนี้มันยากโอ้มินิเกมมินิเกมมินิเกมโอ้โอ้หันหลังหันหลังซาซาละหันหลังซาละหันหลังซาละหันหลังห้ามเปิดตู้ห้ามซนห้ามเหี้ยอะไรทั้งนั้นห้ามซนห้ามซนห้ามซนกูขอร้องละขอร้องละกูขอร้องละกูต้องวิ่งอีกนานแค่ไหนอะพระเจ้าอุ้ยเจอแล้วกูขอร้องละกูขอร้องละโอ้ยไอ้เหี้ยโดนแดกไปทีนึงโอ้โหจะถึงอยู่แล้ว อืมโอ้โหต้องโดบเลยกูต้องโดบเลย โอ้โหเราวิ่งไวมาก โดบยาเราวิ่งไวมากถึงเวลาวิ่งแล้ว ถึงเวลามาวิ่งผจญภัยกันนะน้องๆถึงเวลามาวิ่งผจญภัยกันแล้วมา โอ้ เออสักที โอ้โห เฮ้ยเก้าสิบสองเข้าไปแล้วพี่เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม เก้าสิบสามแล้วไป ยาวๆยาวๆ กูขอร้องละกูขอร้องละกูขอร้องละนะกูขอร้องละนะเก้าสี่ไอ้เหี้ยไฟกระพริบอะไรอะเสียงอะไรอะโอ้มาแล้วไอ้นี่มาแล้วเอ็มบูช โอ้โห อุ้ยอ่า โอ้โห โอ้โหวนมาดิเร็วๆเอาหมดเอาหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอจริงปะเนี่ย ขอร้องเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไอ้บอส ไอ้บอส ไอ้บอสหนึ่งร้อยอยู่นี่ไอ้บอสไอ้บอสไอ้เหี้ยต้องการกุญแจไม่มีเอากุญแจจากไหนเนี่ยฮัลโหลโอ้เฮ้ยโอเคพอมันลุกมาเสร็จปุ๊บมันจะมาข้างหน้าใช่ไหมเพราะงั้นกูต้องวิ่งไปทางหลังโอเคนะกูต้องวิ่งไปเข้าตู้นี้โอเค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 มา เฮ้ย โอ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วกูเตรียมถอยหลัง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 กูเตรียมถอยหลังกูเตรียมถอยหลัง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  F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  E F E F E F อู้ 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 รู้หรือเปล่ามันรู้หรือเปล่ากูอยู่เนี่ย มันรู้หรือเปล่า ไอ้เหี้ย โอ้โหเร็วจัดโผล่มาเร็วจัดเออเออโอ้โอเคกดซ้ายขวาขวาซ้ายกดคลิกได้โอ้ โอ้อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดบอสสติอย่าหลุดโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวทำได้ทำได้ทำได้ โอเคโอเคมันไปยัง ไปยัง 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 ไปเถอะมึงออกไปเถอะไปไหนก็ไปไปเถอะ ไปเถอะไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปไปไหนก็ไป อ่ะกูออกนะ ออกนะห้ามห้ามเดินกลับมา ไอ้เหี้ยแม่งเดินกลับมาจริงๆด้วย โอ้ยยังไม่มา โอ้ยยังไม่มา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 กูไปแล้ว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 ไอ้นี่ทำอะไรได้อะเอาทำอะไรไม่ได้โอเคเออไปไหนอะลงชั้นล่างหรือขึ้นชั้นบนโอ้ชั้นบนสว่างกว่าไปชั้นบนนะชั้นบนสว่างกว่าชั้นบนสว่างกว่าโอ้โหอันนี้เปิดได้ปะอุ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้เชี่ยเปิดได้ มีอะไรไหมไม่มีไม่มีไปทางนี้แล้วกันนะ ไม่มีไปทางนี้นะ เอออะไรเนี่ยเออท่อแอร์ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหกูไม่เคยมาไม่เคยเล่นนี่ลิฟต์เหรอ ฮะลิฟต์เหรอ เอออะไรอะ เออไม่เออคือมันไม่มีไฟเหลืออะไรวะอุ้ยเอ้ากุญแจ กุญแจไปเปิดอะไรอ๋อไอ้นี่เปล่าไอ้ห้องข้างล่างเปล่าวะห้องข้างล่างห้องข้างล่างไอ้เหี้ยแล้วห้องข้างล่างมันอยู่ตรงตรงกับมันด้วยนี่ มันอยู่กับมันด้วยนี่ <laughs> ชิบหาย อย่าเพิ่งเดินมานะพี่อย่าเพิ่งเดินมานะอย่าเพิ่งเดินมานะ ขอร้องละไอ้เชี่ยมาแล้ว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 ขอประตูขอประตูขอประตูเปิดประตูเปิดประตูก่อนโอเคโอเคโอเคเปิดแล้ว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 อย่าเลยอย่าเลยขอร้องละขอร้องละขอร้องละไม่ใช่วันนี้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 แล้วนี่อะไรเนี่ยแล้วนี่ทำไงเนี่ยอะไรเนี่ย โอเคเปิดเปิดเลยเหรอ เออแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยคืออะไร ฮะ ฮะอะไรอะเออเมื่อกี้มีอะไรบ้างอะแล้วนี่คืออะไรให้กูเปิดอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว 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 ชิบหายแล้วอะไรวะ เอออะไรวะคืออะไรเนี่ย กูไม่เข้าใจเอาเปิดเปิดแม่ไปก่อนไอ้เหี้ยเลยไม่เข้าใจเปิดเปิดแม่ไปก่อน ชิบหายแล้ว เออสองเหรอ แปดอ๋อคือเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรคือมันดับวะ ไม่รู้ว่ากูไปแล้วกูไปแล้วกูเตรียมวิ่งแล้วมันจะร้องหรือเปล่า มันจะร้องหรือเปล่ากูไปแล้วไปแล้วเจอกันกูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว เออแล้วต้องทำอะไรอะ อ่ะสามแปดสองสามแปดสองสี่ สามแปดสองสี่ห้า สาม แปด สอง สี่ห้าเฮ้ยอะไรไม่ทันเหรอ คืออะไรวะไม่เข้าใจอ่ะกูไม่เข้าใจกูทำอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ เออมีอะไรบ้างเอาใหม่ดิ เออห้าอ่ะห้าแปด สอง คืออะไรวะโอเคโอเคบอสใจเย็นนะใจเย็นนะโอเคมา ห้า อ่ะฮะ ห้า ห้าเจ็ด เจ็ด เจ็ด อุ้ยได้หนึ่งแล้วอุ้ยใช่เหรอเอ้ยถูกปะเนี่ยเอาคือเอาเปิดให้หมดเปิดเหรอ ใช่ป่ะแล้วก็ดับดับอันนี้ป่ะเจ็ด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 สาม สามสอง หก ถูกไหม อู้พุ่งกระฉูดเป็นยอดดีพุ่งกระฉูดเป็นยอดดีพุ่งกระฉูดเป็นยอดดีอู้เยี่ยมบอสเยี่ยม โอเคสี่สี่แล้วอะไรสี่ละห้าสี่ละห้าไอ้เหี้ยกูดูไม่หมดด้วยตากูฟ้าฟางหมดแล้วตากูฟ้าฟางหมดแล้วชิบหายแล้วเอาขึ้นมาสักครึ่งนึงก็ดีสักครึ่งนึงก็ดีสักครึ่งนึงอุ้ยโอ้โหเต็มหลอดอยู่แล้วเออเมื่อกี้มีอะไรมั่งมีหกเรามีหกหกหกแล้วเหี้ยอะไร กูดูทักแค่หกหกกับห้าหกกับห้าสองเลขหกกับห้าอ่ะเชียร์แล้วแม่งลด อะไรของกูเนี่ยโอเคสาม สาม สามสามหก สี่ห้า ถูกเถอะถูกเถอะ ถูกเถอะถึงถึงสักทีเถอะเออโอ้โอ้อุ้ยเอาเปิดแล้วเหรออุ้ยเปิดแล้วไอ้เชี่ยเปิดแล้วเหรอจริงปะเนี่ยจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะเฮ้ย อย่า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  อย่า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 ไม่รู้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  ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันมามันมาไม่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 คือแบบท่านผู้ชม กูโคตรเซ็งเลย กูโคตรเซ็งเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย time skip โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยท่านผู้ชมผมอัดมาชั่วโมงจะสี่สิบนาทีแล้วเว้ยตายไปสองตาตายตาแรกอยู่ที่ด่านแปดสิบอีกตาหนึ่งด่านห้าสิบโอ้โหกูเหนื่อยมากโอ้โหกว่าจะมาถึงด่านนี้โอ้ยนั่นคือมาถึงด่านนี้ทีไรเหลือกูคนเดียวตลอดเลยไอ้เอาไอ้นี่ยังดูอยู่อีกเหรอ ยังมีคนดูกูอีกโอเค อดทนไว้นะโอเคเพื่อนกูจะพามึงไปถึงฝั่งฝันขอยิงไกลๆหน่อยนะเปิดประมาณนี้นะ โอเคมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะเดินไปแอบกันนะโอเคท่านผู้ชม เฮ้ยโอเคอย่าลืมเปิดตู้ไฟเสร็จแล้ววิ่งขึ้นลิฟต์เลยช่างแม่งช่างขี่แม่งทั้งหลาย <laughs> ช่างขี่แม่งทั้งหลายโอ้ยวิ่งวิ่งกลัวเอาทำไมกูเอาทำไมกูไปอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยทำไมกูมาเกิดเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูนึกว่ายังไม่จบ cutscene ไอ้เหี้ย Time skip <laughs> มาจนได้แล้วโอ้ย ผมอัดไปสองชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้วเว้ยกูจะช็อกตายแล้วกับเกมเนี้ยกูจะเอาให้มันจบวันนี้แหละโอ้โหนี่ถ้ากูไลฟ์สดนี่กูดังไปแล้วมั้งไอ้เหี้ยโอ้ยแต่ผมขอโทษผมขอโทษจริงๆกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้โคตรไกลอย่างนานเลยกูจะตัดให้เหลือกี่นาทีได้วะเนี่ย <laughs> ทนดูกันสามสิบนาทีได้ไหวไหม <laughs> โอเคก็คือตอนนี้ ผมมาถึงห้องนี้แล้วเว้ยจากการตายของผมมาหลายๆครั้ง <laughs> จากการตายมาทุกครั้งนะผมซื้อ lockpick มา <laughs> ไม่รู้ว่ามันใช้กับห้องนี้หรือเปล่าลองดูดิ ไอ้เหี้ยไม่ได้ ใช้ไม่ได้โอ้โหกูอุตส่าห์อดออมมาตั้งนาน อดออมมาเพื่อใช้กับประตูนี้ไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้เหรอโอ้เดี๋ยวเปิดประตูเสร็จเนี่ยคือตอนแรกอะรอบแรกอะผมตายเพราะว่า ผมไม่รู้มันต้องวิ่งกับอีกรอบนึงกับอันเนี้ยที่ผมเปิดไปเมื่อกี้ก็คือแบบไอ้เหี้ยมันไปยืนอยู่ตรงตัวพอดีกูซ้อนทับอยู่กับตัวมันนะกูจะหนีไปไหนกูจะรู้ไหมล่ะถ้าเกิดมันจบ cutscene เสร็จปุ๊บกูจะกดเดินถอยหลังรอเลยแล้วก็หันหน้าวิ่งไปเข้าตู้โอเคนะโอเคได้มาเปิดตรงนี้เลยใกล้ๆปึ๊บเปิดมา เฮ้ย ให้จบจบสักทีดิวะกูขอร้องละกูถอยหลังรอละ <laughs> กูเดินถอยหลังรอละกูเดินถอยหลังรอละ กูพร้อมมากกูพร้อมมาก กูพร้อมมาก กูพร้อมมากไปแล้วเชิญมึงไปไหนก็ไปไอ้เหี้ย <laughs> ไปไหนก็ไปกูเข้าตู้แล้วไปไหนก็ไปตาม step เราโอเคอันเนี้ยห้ามพลาดนะถ้ากูพลาดกูกรี๊ดจริงๆนะ ถ้ากูพลาดกูกรี๊ดจริงๆนะ มาขออนุญาตเงียบเพื่อใช้สมาธงสมาธินะครับผม เฮ้ยมาวะมาวะเฮ้ย เฮ้ยมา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  มามามา มารอรอมันเดินไปก่อนจะไปไหนก็ไปเดินไปเลยพี่ไปไกลๆไปไกลไปแล้วแล้วข้างล่างลงได้ป่ะไม่อยากลงเลยไม่อยากลุ้นไม่อยากลองโอเคถ้าจำไม่ผิดกุญแจจะอยู่ในห้องลิฟต์นะ งั้นเดี๋ยวเดินไปห้องลิฟต์เลยห้องลิฟต์อยู่ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่ากูแก้ puzzle ได้เสร็จปุ๊บกูต้องวิ่งไปเลยนะห้ามนะห้ามยืนเล่นยืนรอเหี้ยห้ามนั่งด้วยกูแก้ puzzle เสร็จแล้วกูวิ่งเลยไม่ต้องสนเหี้ยแล้ววิ่งไปเลย <laughs> โอเคมาหวังว่าตรงนี้จะ easy นะเพราะว่ามันน่าจะคงไม่เดินมามั้งโอเคนะมาอย่างน้อยก็รู้แล้วถ้าเกิดว่าอันไหนไฟถ้าเกิดไอในห้องนี้ถ้าเกิดไฟไหนมันดับก็คือ ให้ปิดอันนั้นใช่ไหมใช่ต้องใช่แล้วแหละกูขอร้องเลยใช่เหอะใช่เหอะนะใช่เหอะมา ก่อนอื่นเปิดให้หมดก่อน เปิดเลยมีอะไรบ้างห้า สิบ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดูอีกมีอะไรอีก <laughs> ดูดูไม่ทันขอโทษขอโทษขอโทษถ้าถ้าถ้าผิดขอโทษด้วยถ้าผิดขอโทษ <laughs> โอเควิทาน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 ผ่านผ่านผ่าน โอเคเลขอะไรว่ามา อ่ะฮะ หก สามห้า อะไร หมดยังหรือกูดูผิดปะวะไม่น่าผิดนะขอร้องละขอร้องละขอร้องละไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ถูกเหรอ โอเคมีอะไรอีกห้าอ้าวห้าสามสอง อะไรอีกเอาหมดแล้วเหรอโอเค ขึ้นเธอไอ้เหี้ยไม่ครบเหรอ อ่ะสามเอา สามแล้วตากูต้องดูข้างล่างด้วยอ่ะสามหกสอง ห้า กระตึบขึ้นไปเถอะโอ้ เออสองแล้วเอาเปิดทั้งหมดเลย เปิดทั้งหมดเลย ห้า ห้าเสร็จแล้วอะไรห้าเสร็จแล้วอะไร ห้าเสร็จแล้วห้าเสร็จแล้วสี่สี่แล้วเจ็ด เออเออโอ้โหโอ้โหภูมิใจภูมิใจเสร็จยังเสร็จแล้ว วิ่งแล้วออกออกออกวิ่ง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 ยืนยืนยืนไปเลยไอ้เหี้ยไปเลยไปเลยอย่าอย่าหยุดอย่าหยุดกูขอร้องละขอร้องละวันนี้เป็นวันของกูวันนี้วันของกู รีบอยู่ด้านซ้ายรีบอยู่ด้านซ้ายเย้ <laughs> โอ้ ว้าย โอ้ย สองชั่วโมงยี่สิบสามนาทีสี่สิบเจ็ดวิ โอ้ย ในที่สุด กูไปแล้ว กูไปได้แล้ว โอ้ โอ้ โอ้ยเหี้ยพ่อมึงลงมาจากไหนเนี่ย ไอ้ เอาเอาตายตายนะโดนลิฟต์หนีบนะตายเอาแล้วกูรอไปเนี่ย กูรอไปเนี่ย โอ้โหลิฟต์ล่วงลิฟต์ล่วงชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อุ้ย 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 Rock Bottom อุ้ยต่อภาคสอง เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวต่อไปได้วิ่งใต้ดินแน่ๆเลยเฮ้ยอุ้ยขนลุก To be continue ขนลุกเลยโค้ช โค้ชทั้งหลาย คลิปนี้ผมให้คุณเลย <laughs> ผมผ่านแล้วเต็มที่เลยสำหรับวันนี้นะครับผมโอ้ยกว่าจะผ่านด่านหนึ่งร้อยได้ผมอัดไปสองชั่วโมงครึ่งอ่ะ <laughs> สองชั่วโมงครึ่งอ่ะปกติผมอัดสี่สิบนาทีผมตัดได้บางทีผมตัดได้สองคลิปเลยนะแต่นี่สองชั่วโมงครึ่งกูจะตัดเหลือเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห ครึ่งชั่วโมงอ่ะสี่สิบนาทีดูไหวไหม <laughs> สี่สิบนาทีดูกันไหวไหมโอ้แล้วกูไม่ได้นั่งเก้าอี้แล้วแม่งแย่งกูนั่งกันหมดเลยแล้วเสื้อมึงเสื้อมึงแปลกๆนะคนเนี้ย เสื้อมึงแปลกๆนะโอ้ยโอเคในที่สุดผมก็ผ่านได้แล้วด่านที่หนึ่งร้อยโอเคขอบคุณนะครับโค้ชก็คือจากที่ดูแล้วเหมือนจะว่าจะมีต่อนะครับผมจากการที่ลงไปด้านล่างนะเหมือนมันเขียนว่าเป็น Rock Bottom นะน่าจะไปวิ่งเป็นด่านหินหรือด่านอะไรสักอย่างโอเคก็คือมันต้องมีภาคสองต่อแน่นอนไว้ตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้ผ่านมาแล้วอุ้ยอุ้ยขอนั่ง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 โอเคโอ้โหกลับมามุมเดิมแล้วโอเคมุมของเรามุมปกคลิปกูเนี่ย <laughs> โอเค เฮ้ยโคตรภูมิใจเลยโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ภูมิใจไหมภูมิใจในตัวผมไหม <laughs> ยังไม่จบ ยังไม่จบทุกคนภูมิใจนะเนี่ยเป็นเหตุผลที่คนติดตามกูลงทุนมากเลยนะสองชั่วโมงครึ่งกูจะสอบภายในอาทิตย์หน้าอยู่แล้วกูมานั่งเล่นอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย โอเคขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับผมสวัสดีครับ